เมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึก
ของขึ้น
ของขึ้นขึ้นมากอ่ะ
อืม
แล้วแล้วยิ่งฟังสสท่านหนึ่งออกมาพูดอ่ะพี่รู้สึกว่าเจ็บปวดอ่ะเป็นประชาชนเจ็บปวดพี่อยากให้ประชาชนทุกคนน่ะมันนั่งฟังสิ่งที่เขาพูดว่ามันถูกไหมพี่อยากให้เขาน่ะแทนที่เขาจะมานั่งพูดเรียกร้องอ่าอะไรให้กับเขมรน่ะมาดูตรงนี้ใครโดนอะไรมาดูตรงนี้พี่อยากจะจับแขนแล้วมายืนอยู่ใกล้ๆกับพี่เลยยืนดูด้วยกัน
อืม คือเรากำลังมองว่าคุณเป็นตัวแทนเป็นผู้แทน
พี่ไม่โอเค เป็นผู้แทนผู้แทนประชาชนประชาชนให้คุณเป็นผู้แทนแต่คุณมาทำแบบนี้มาพูดแบบนี้พูดจาแบบนี้มันไม่ได้
ประโยคที่มัน
ทหารก็บอกอยู่แล้วว่าขาขาดที่หกขาเนี่ย ไทยในพื้นที่ของเราลาดตระเวนที่ผ่านมาลาดตระเวนไม่มีอะไรแต่หลังจากตอนนี้มีและมันก็เป็นระเบิดใหม่ยังจะบอกว่าต้องเอาความจริงมาคุยอย่าแถค่ะ อย่าแถเป็นผู้แทนประชาชนอย่าแถ
เจ็บแทนและสมัยหน้า
เจ็บปวดโอ๊ตจบกันเลิก
อืม
เลิกเลยพี่โดนด่ามาสองปีเต็มๆความคิดเป็นหนึ่งผู้นำผู้แทนที่เราเลือกประชาชนเลือกเข้าไปคุณต้องเอาผลประโยชน์ให้กับประชาชนคุณต้องมองว่าเออทหารเขาก็ออกมาพูดอยู่เปล่าเปล่าเปล่าทหารทุกท่านทุกนายแม่ทัพกองทัพนั้นกันนะเขาพูดอยู่ว่าขาขาดทหารขาขาดในผืนแผ่นดินไทยที่เราลาดตระเวนของเราอยู่และมันวางใหม่ระเบิดวางใหม่จะมาแถทำไมว่าต้องเอามาคุยกันเอาอะไรมาคุยเอาขาที่เจ็ดที่แปดเหรอ